สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับ วันนี้อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนครับก็อยู่กับการรีวิวตัวละครใหม่นะครับอย่างเจ้าโจเซ่นะครับ นี่นะครับโจเซ่ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมนุษย์นะครับเป็นสายต่อสู้เลยแหละนะครับแต่ว่ามันกินเซลล์ปีศาจเข้าไปนะครับจนทำให้มันเนี่ยกลายเป็นปีศาจตัวแดงๆอย่างนี้นั่นเองนะครับซึ่งความสามารถและทักษะของมันเนี่ยมันก็แข็งแกร่งขึ้นนะซึ่งตัวของมันเนี่ยในตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยมันมีความคิดอยู่แล้วนะครับว่าตัวมันเนี่ยมีเซลล์วิเศษนะครับแต่ว่ามันแพ้ให้ไซตามะนะครับมันก็เลยเกิดความแค้นนะครับจนตอนที่ปีศาจบุกมากับโกเกสึเนี่ยมันก็เลยกินเซลล์ปีศาจเข้าไปนะครับประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวเนื้อหาของมันนะครับแล้วก็เจ้าโจเซ่เนี่ยมันมีสุ่มในทางด้านของตั๋วแดงด้วยนะครับซึ่งนานมากแล้วนะครับที่ไม่มีตัวละครเข้าตั๋วแดงครับซึ่งปัจจุบันก็มีอัปเดตเข้าตั๋วแดงมาแล้วนั่นก็คือเจ้าโจเซ่เองนะครับคือตัวอื่นเนี่ยก็คือจะเหมือนกับเซิร์ฟไทยเลยนะครับคือมันมีอยู่แล้วในเซิร์ฟไทยนะครับแต่ว่าเพิ่งเพิ่มโจเซ่เข้ามานะครับ นี่และโจเซ่นะครับเป็นตัวละครที่โคตรเก่งเลยครับขึ้นสามารถสะท้อนได้แบบด้วงด้วยนะแล้วก็ มีเกราะมีการติดสถานะใหม่นะครับคือเป็นตัวละครที่เก่งมาก ก็คือเผื่อใครอยากลองตัวแดงไง <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเข้าก่อนพวกตัวดำตัวอื่นด้วยก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะเพิ่ง GM มันอาจจะเพิ่งคิดได้นะครับว่าเอ้ยอาจจะไม่มีคนเติมอะไรเนี้ย ก็เลยให้ตัวแดงมาก่อนหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นไปได้นะ นี่นะครับก็คือเจ้าโจเซ่เองนะครับมาพูดถึง skill ของโจเซ่ก่อนละกัน พูดถึง skill การโจมตีปกติก่อนนะครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวด้วย3 combo ครับด้วยพลัง 120% ครับก็นี้เนี่ยถือว่าเป็นระดับดีของฮีโร่ระดับ SSR เลยนะครับเพราะว่าต้องโจมตีเกินพลังของตัวเองเนี่ยดีแล้วนะครับก็โจมตีถึง3 combo นะครับเป็นตัวที่โจมตีแรงมาก ต่อมาครับทางด้านของ ultimate ครับใช้ลูกไฟ2ดวงครับโจมตีเป้าหมายแถวหน้านะครับทั้ง3ตัวเลยแล้วก็โจมตีเป็น3 combo ครับโจมตีด้วยพลัง 195% ครับเมื่อโจมตีแล้วเนี่ยไอตัวที่เราเนี่ยเข้าปะทะเนี่ยโอกาส 100% เลยครับคือติดสัญลักษณ์คำสาปแน่ๆนะครับแล้วก็อีก 50% นะครับที่ไอ้2ตัวข้างๆเนี่ยมันจะมีโอกาสติดนั่นเองนะครับก็คือเมื่อถ้าติดสัญลักษณ์แล้วเนี่ยมันจะ สัญลักษณ์กลมๆเหมือนเพื่อนคือถ้าติดแล้วเนี่ยเวลาศัตรูเนี่ยมันขยับนะครับไม่ว่าจะเป็นการไล่ล่าหรือว่าถึง turn มันแล้วมันขยับเนี่ยมันจะโดนสถานะเนี้ยระเบิดขึ้นมานะครับคือมันจะสร้างความเสียหายไปอีก 160% นั่นเองนะครับเป็นตัวระเบิด damage ได้ดีมาก ต่อมาครับทางด้านของ Passive Skill ครับเมื่อเริ่มต้นนะครับเจ้าโจเซ่เนี่ยจะได้รับโล่นะครับ 30% จากพลังชีวิตนะครับประมาณนี้นะส่วนเรื่องอีก Passive หนึ่งก็คือการสะท้อนครับคือมันเขียนไว้นะครับว่า หลังจากที่ศัตรูเนี่ยโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับโจเซ่นะครับจะดูดซับความเสียหาย 60% และสวนกลับครับก็คือมันจะเป็นการสะท้อนเหมือนกับด้วงนะครับประมาณนี้นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมแปลผิดหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะถูกแล้วแหละนะครับก็คือเป็นการสะท้อนถึง damage 60% จากฝ่ายศัตรูที่ตีมานะครับก็คือสะท้อนเกิน 50 อ่ะ โอ้โหแข็งแกร่งขนาดไหน <laughs> ต่อมาครับทางด้านของเรื่อง status พื้นฐานของเจ้าโจเซ่ครับโจมตีนะครับอยู่ที่394ครับแล้วก็เลือดเนี่ยอยู่ที่ 2,268 ครับแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 97 นั่นเองนะครับประมาณนี้นะก็โอเคตัวของเกมวันพันแมนก็น่าจะหมดแล้วนะครับการเข้าของเดือนนี้นะก็ต้องไปลุ้นทางด้านของเดือนมกรานะครับว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาเพิ่มหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องปู่บอมก็มีคอเอ้ยไม่ใช่ มี อะไรวะ มีอุปกรณ์3ดาวนะครับเข้ามาแล้วนี่ เข้ามาไวจัด <laughs> ปู่บอมเข้ามามันก็เข้ามาเลยนะครับ ปั้นตัวละครไวดีครับแต่ว่านะครับเอาความคิดผมนะโจเซ่อาจจะเข้าเซิร์ฟไทยไวกว่าที่คิดนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่มีความรู้สึกเหมือนว่ามันจะเข้าไวเหมือนว่า GM เพิ่งนึกได้ว่าเอ้ยลืมเพิ่มตัวละครตัวแดงหรือเปล่านะครับเพราะมีแต่ละครตัวดำอาจจะลืมเพิ่มไงอาจจะให้มันเข้ามาก่อนนะครับคือจริงๆนะเอาความคิดผมเลยนะเว้ย เกม One Punch Man นะครับตัวละครตัวดำควรจะลงตัวแดงหลังจากที่ผ่านไปเดือนนึงนะ คือเป็นความคิดของผมนะเพราะว่า คือตัวเกมเนี่ยมันจะอวยแต่ผู้เล่นเติมเงินนะครับคืออย่างนี้เนี่ยตัวเกมอาจจะได้รับความนิยมน้อยลงในอีกไม่นานหรอกนะครับซึ่งเกมที่สุ่มกาชาแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่เลยนะครับอย่างเช่น Seven Knights เนี่ยก็คือเป็นเกมฮิตนะครับซึ่ง Seven Knights เนี่ยมันสุ่มออกง่ายไงมันก็เป็นฮิตประมาณ2ปี3ปีได้นะครับแต่ว่าสักพักนึงมันก็หายไปนะครับมันไม่เหมือนกับพวก Free Fire PUBG RoV อย่างนี้นะครับที่ใช้ฝีมือตัวเองในการเล่น นะครับมันก็เลย ยากนะครับยากมากในการที่จะหาตัวแบบอัพ 4-5 ดาวอย่างเงี้ยยาก นะครับแต่ว่าแล้วแต่เรานะครับชอบเล่นก็เล่นเอา ชึบ โอเคถ้าเป็นวันพีซผมจะไม่เกี่ยงเลย <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็น่าจะพูดถึงการรีวิวไปหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปดู meta จีนหน่อยไหม โอเคเดี๋ยวให้ไปดู meta จีนหน่อยนะจ๊ะ คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าทำไมเขาถึงจัดทีมนี้คือเอาอาจจะไม่มีพวกกาโร่แฟตคือไม่มีแน่ๆแหละเพราะว่ามันไม่ย้อนกลับมาเพื่อนเข้าใจไหมคือนี่เนี่ยเป็นข้อเสียเปรียบสำหรับผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นเก่านะครับคือมันไม่สามารถหาตัวเก่าได้อะนะครับจริงๆมันจะควรจะมีพวกตัวละครเก่าเนี่ยอยู่ในตู้ไว้สุ่มด้วยนะ นี่ครับก็เป็นที่เขาใช้กันนะครับก็มีทัตสึมากินี่แหละนะครับที่ผมเห็นว่าเป็นตัว meta หลักๆจริงๆนะครับทัตสึมากิปู่บอมนะครับไอตัวที่เหลือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ meta หรือเปล่า ปู่บอม4ดาว ปึ๊บนี่ไงก็ประมาณนี้เนี่ยผมก็ใช้เซตกันประมาณนี้แหละ นะครับก็คือ2ตัวนี้นะทัตสึมากิปู่บอมเนี่ยตัว meta แน่ๆนะครับแต่ว่าไอ้ที่เหลือ4ตัวเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันมีตัวที่ดีกว่านี้เยอะ นะครับถึงจะเอา passive ของวัคซีนแมนมา combo กับทัตสึมากิก็ตามนะครับ วัคซีนแมนอาจจะใช่อยู่นะ เพราะว่าเขาเป็นการ combo ของ passive skill นั่นเองนี่ครับ ประมาณนี้แหละนะครับมันไม่มีตัวกันนั่นแหละนะมันถึงใช้กันแบบนั้นนะครับก็ถ้าอยากเห็นแบบ meta จริงก็ดูทางด้านของคลิปชาวต่างชาตินะครับเขาจะเล่นกันอยู่ในเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2อะไรของเขานั่นแหละนะครับประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะจ๊ะ ไปเพิ่ง6 นาทีเอง คือเพื่อนๆมันมีกิจกรรมนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับคือกิจกรรมนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไทยมีหรือเปล่านะก็คือกิจกรรม เพิ่มอัตราการ drop นะครับนี่เพิ่มอัตราการ drop เดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับว่าเพิ่มอัตราการ drop อย่างไร เพื่อนๆคอยดูนะครับคือตอนนี้เนี่ยเราสุ่มเนี่ยเราจะได้เศษอันนี้มาใช่ไหมครับ เศษ up อันนี้เราลองกดไปครับ ผมจะลองกดต่อสู้ดูนะ ชึบเพื่อนๆเห็นไหมสังเกตไหมครับว่าเราเนี่ยได้เศษพิเศษขึ้นมาครับก็คือมันเพิ่มมานะครับเห็นไหมดีมากนะครับย้ายเซิร์ฟไทยเป็นจะได้เก็บกันง่ายๆหน่อย โอ้ยไปกดทีเดียว เห็นไหมเรากดทีเดียวเราก็ได้ขึ้นมานะครับ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเป็นเศษที่แบบคูณ2ขึ้นมานะครับเนี่ยเซิร์ฟไทยน่าทำนะ ลองหัดทำมั่ง <laughs> โอเค ครบแล้วนะครับต่อไปสู้กับบอสมูเมงไรเดอร์นั่นจะตีเราได้เหรอวะ อ๋อได้นะ ปกติเห็นสภาพมูเมงไรเดอร์ไอ้นี่ไง buff ความเร็วไง โอเค มันจะกระหน่ำไหมเนี่ย โอ้ตีด้วงไม่เข้าอยู่ครับ ไปอาชูล่าครับบุโตะ มีคนถามผมครับว่า ดูวันพันแมนภาคไทยได้ที่ไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้ดูลิขสิทธิ์แท้นะครับก็ดูทางด้านของ 2ID นะครับแต่ว่าพวกในเว็บมันก็มีนั่นแหละนะครับแต่ถ้าอยากดูลิขสิทธิ์แท้แบบ สนับสนุนเกมสนับสนุนวันพันแมนเขาเนี่ยจริงๆก็ให้ไปดูลิขสิทธิ์แท้นะครับ นะเพื่อรายได้ของคนที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาด้วยนะครับ โอเคติดไม่ย่อท้อ จิ้มมันลูกจิ้ม เกือบร่วงนะจ๊ะ โอ้ใส่ตามะมา จบเลย โอเค ปึ๊บก็ใน 2ID เนี่ยมันก็มีถึงตอนปี2ตอนที่12เลยนะครับก็เผื่อใครที่อยากจะไปลองหาดูเนาะ ชึบ โอเค คลิปถึง8นาทียังโอเคคลิปถึง8นาทีแล้วนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผมสมัครสมาชิกด้วยนะครับ